สวัสดีเราก็มา สวัสดีก็มาอยู่ห้อง channel อยู่นะอันที่พี่ห่างหายไปก็คือ ยูทูบพี่ดูไม่ได้ ใช่ แล้วพี่ก็จะไปทำ ช็อกโกแลตดูไบมีขั้นตอนทำมีขั้นตอนถึงแล้วกันนะ เออละทำงานแล้ว อ่าแล้วเราจะมาเริ่มทำละลายช็อกโกแลตกัน ก็งั้นคนที่จะให้พี่ข้ามไปตอนที่พี่จะเสร็จแล้วกันนะจุ๊บอ่าพี่จะเสร็จแล้วนะทุกคน วันนี้เราพี่ก็จะมา พี่ก็จะหาที่วางทุกคนให้ได้นะ พี่ถือ เราไปหากันเลย Let's go ชุบอ่าทุกคนพี่หาที่ตั้งเลยนะแต่พี่ขอจับก่อน เยี่ยมเราเริ่มทำเลย พี่ไปเอานะพี่แป๊บนึง ตั้งพี่ โอเคพี่แล้วทุกคน ก็พี่อีกแล้ว ไม่ นี่แหละ นี่ทุกคนพี่จำได้แล้ว พี่จะแชร์ไว้นะแล้วพี่ขับวันนี้ก่อน อ่าใส่เนื้อลงไป เยี่ยม มาทุกคนให้เราไปจัดโต๊ะที่พี่ใส่เสร็จแล้ว Let's go ชวบนี่คนที่ใส่เสร็จแล้วแล้วพี่ก็จะมาใส่อีกชั้นหนึ่งใช่ไหม ไปเรามาเลยดินมา อึด เทลงไปมหาศาลดิน มหาศาลช็อกโกแลตเว้ย ละอองน้ำ ชืบ ไม่ใช่เกิน ว่าพี่มาดีกว่าไม่ได้ไม่ได้ เราก็มีทำเสร็จแล้วนะไปดู part ที่สองกัน บาย วันองเงินของพี่นี่ก็จบนะไปดู part ที่สองของพี่ได้เลยนะบาย